นี่ปี่น้อยมาส่องป่าครับ <coughs> พอดีปลาปลาดุกนี่ครับ อุ้ย ผ่านปะครับผ่านปะ อุ้ยไปทางใดด้านนั้น อุ้ย พอดีเวลาน้ำท่วม น้ำท่วมมัน ก็เลยข้างอยู่แถวนี้เนาะครับเนาะ ปลาติดครับปลาดุกมันล่างมันได้เหตุกะ ส่องปลาดุกครับ ตันก็บัดตัน โอ้ยตันอยู่ มันมันมัน โอ้ปลาดุกครับ เก็บมะเขือ เก็บมะเขือแจ้ใส่ลาบปลา สวัสดีงามๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ ปี่น้อยจะมีปลาดุกที่สองตัวครับ เป็นนี่ปี่น้อยจะลาบปลาดุกครับจะต้มลาบเนาะ จะต้มปลาดุกลาบครับนี่มะเขือนี่จะไคร้ ไปทำกันเลยครับ จุดแก๊สตั้งน้ำไว้ครับ บุกบึ้มบึ้มเลย จะไคร้ จะไคร้ใส่ไปมะเขือ มะเขือแจ้ อันนี้ผมจะต้มนะครับผมไม่ได้ย่างไม่ได้ลาบหล่นนะครับจะต้มปลาลาบนะครับเนาะ อย่างอื่นกันนะครับเนาะ เอาจนมะเขือซุกมะเขือเปื่อยไปแล้วครับ หั่นผักข่าครับ หอมดวน อันนี้เป็นผักไผ่ครับ อันนี้ ต้นผักป้อมใบหอม เตรียมไว้ครับ มาเยี่ยมมาเยี่ยมพอครับ อ้าวได้แล้วครับ ปิดแก๊สเลย ต้มปลาซุกแล้วก็ เอาปลามันลาบครับ ก็จีนมันนะครับเนาะ พยายามเอาก้างมันออก ให้ได้นักที่สุดนะครับ ใช้ก้างมันออกครับ ถ้าเอาลาบหล่นนี่เขาเอาไปปิ้งไฟเนาะครับเนาะ ปิ้งไฟอันนี้พี่น้อยจะเนี่ยต้มต้มและลาบครับ ได้เหมือนกันครับ ห้องลาบหล้นเนาะเวลาเขาไปปิ้งไฟเห็นก่อนแล้วก็มาลาบเป็นห้องลาบหล้น อันนี้ก็ต้มปลาลาบ เดี๋ยวก้างออกดีๆก่อนครับ มะเขือแจ้มะเขือคืน <coughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลาบด้วยกันนี่ครับ กลาง ออก อ้าวว้า ปลากระลาบเรียบร้อยครับ ผักกระเทียมแล้ว มีพริกลาบปี่น้อย ใส่เกลือชูรสตอนนั้นละครับการปรุงรส มาพอกันครับ พริกลาบปี่น้อยทักได้สั่งได้ในข้อความเพจนะครับ พิมพ์คำว่ากับข้าวเหนือทำง่ายๆทักข้อความไปได้เลยครับ พริกลาบพริกแกงน้ำเงี้ยวฮังเล มีมัดครับทักไปสอบถามได้นะครับเด้อ อินบ็อกเข้าไปได้เลยครับ ใส่พริกลาบพอประมาณครับ พริกลาบปี่น้อยเพชรนะครับ ถ้าใจสั่งเฮเด้อเดี๋ยวจะเกี่ยวเข้าแล้ว แบบมีคนช่วยปี่น้อยทำพริกลาบแล้วนะ รีบสั่งนะครับ ปรุงเกลือไปครับใส่เกลือไปใส่จิ้มใส่จิ้มเนาะ เดี๋ยวปี่น้อยยุ่งกับเนี่ยล้าน คนช่วยเนี่ยพริกลาบญาติพี่น้องเปิดก็จะเกี่ยวเข้าเกี่ยวน้ำกับ จะบอกใครมี เดี๋ยวก็จะวิทย์จะขาดนะเด้อครับเด้อรีบสั่งนะครับช่วงนี้แหมน้อยเปิดก็จะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันแล้วนะครับ นี่จะเป็นน้ำต้มป่าครับน้ำต้มตะกี้เนาะพี่น้อยใส่ไปเห็นน้อย ถ้ากินหลายก็ใส่หลายๆครับ ถ้ากินน้อยก็เอาเข้มมองคนกับสุดแท้แต่จะมักจะชอบนะครับเนาะ คนให้เข้ากันตอนนั้นละครับ ใส่เกลือใส่พริกลาบปี่น้อยไป จะเอาเหนียว คนมันเมิน <laughs> ต้มปลาลาบต้มปลาดุกลาบนะครับเนาะ เมินแล้วครับได้เนี้ยเดี๋ยวลาบหล่นเดี๋ยวปี่น้อยเนี้ยคือพอครับ ผมจะเอาปลาดุกไปปิ้งตอนนั้นนะครับ ถ้าจะใส่ข้าวคั่วก็ได้นะครับบางคนเปิดก็ใส่ข้าวคั่วตัวจะได้หอมมันน้อยนะครับเนาะ ว่าครับลาบปลายิ่งก้นยิ่งเหนียวครับ วันนี้ไม่ต้องเหนียว ความไม่หอม ไผ่หอมดวนบ้านเฮาครับใส่เข้าไป จิ้มจืดจางยังกัดจบนะครับ คนให้เข้ากันทั้งนั้นนะครับ ลาบปลาดุก ต้มปลาลาบ นะเรียบร้อยแล้วครับปอแล้วครับตัวอีเป็นได้บ้างครับน่ากินก็ครับ อ่ะ ตักใส่ถ้วยจานให้พอครับ ตักใส่ถ้วยครับ นี่ ใส่เข้าไปแล้วแต่คนมักเผ็ด นี่ ใส่เข้าไป เรียบร้อยแล้วครับ ลาบปลาดุกครับต้มปลาลาบปลาดุกปลาดุกลาบ มาครับมามากินข้าวด้วยกันครับลาบปลาดุกครับ ต้มปลาลาบ อันนี้กับพักครับ เตาที่หาได้นะครับเนาะ นี่เป็นละออนสมัยก่อนนี่กาบดนไปแล้วเนี่ยไข่ต้มก็มีครับ นอก็มี มีหลายสิ่งหลายอย่างครับมากินข้าวด้วยกันครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ